สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวนบอนสีสุขนะครับพาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนการปลูกบอนสีที่เราเพาะ เมล็ดไว้นะครับซึ่ง เพาะเมล็ดไว้ประมาณ3เดือนที่แล้วครับกล่องนี้เนี่ยเป็นลูกไม้เมล็ด ของลูกไม้ของสวนเรานะครับซึ่งต้นแม่เขาเนี่ยสวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมต้นแม่เขาท้ายคลิปนะครับ จินตนาการนะครับของการ ผสมต้นนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะให้เขาออกมา ใน มีใบพื้นใบที่ แข็งแรงนะครับสามารถที่จะอยู่นอกตู้ได้แล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับด่างแดงดำนะครับอันนี้เป็นจินตนาการที่วาดไว้นะครับและ นี่เป็นดินนะครับเป็นดินที่เราใช้ในการปลูกนะครับก็เป็นดินใบก้ามปูนะครับส่วนผสมของเรานี่ก็จะใช้ใบก้ามปูหมักผสมกับหน้าดินนะครับก็อยู่ที่3:1นะครับใบก้ามปู3นะครับดิน1นะครับ และนี่เลยครับคือ คุณแม่ผมเองครับเป็นผู้หญิงที่ถือเป็นครูของการปลูกต้นไม้ผมเลยนะครับเพราะแม่ผมเนี่ยนะครับมีความสามารถพิเศษคือปลูกต้นไม้ต้นอะไรก็เป็นนะครับถือว่าเป็นคนมือเย็นนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนนะครับเราก็จะงัดออกมาจากกล่องอย่างนี้เลยครับ แล้วก็นะครับ นำไปปลูกลงกระถางเลยครับ ความที่นะครับเรามีจินตนาการว่าเขาจะกลับมาสวยได้นะครับ ขนาดเขียวขนาดนี้เนี่ยยังปลูกทุกต้นเลยนะ <laughs> มีความหวังมากนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเขียวแบบนี้ตลอดไปไหมนะครับหรือจะมีการกัดสีนะเพราะว่า จริงๆแม่เขาเนี่ยก็เป็นพื้นใบเป็นพื้นดำนะครับคือมีความคล้ายกับพรพระร่วงนะแต่มีความ สูงใหญ่คล้ายๆกับ มณีล้อมเพชรเหมือนกันนะครับก็ เราก็คาดหวังว่าจะได้ลูกไม้ที่สวยงาม ขึ้นนะครับซึ่งท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับ นี่ขนาด แคะออกมาได้แค่ครึ่งกล่องนะครับยังเยอะขนาดนี้นะครับผมคิดว่านะน่าจะหลัก500ต้นเลยนะ ถ้าหมดทั้งกล่องนะครับ ก็ลูกไม้ชุดนี้เนี่ยน่าจะไปเปิดตัวกันตอนปีหน้าแล้วครับ เมษาพฤษภามิถุนาหน้าฝนหน้าเลยครับ เดี๋ยวได้พบกันฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสวนบอนสีสุขนี่ก็ เป็นช่องน้องใหม่นะครับยังทำคลิปออกมาได้ไม่กี่ครั้งนะครับไม่กี่ EP นะครับ EP นี้เนี่ยน่าจะเป็น EP ที่14เท่านั้นเองนะครับซึ่ง อยากจะให้เพื่อนๆกดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้มีกำลังใจในการที่จะสร้างคลิปนะครับ ก็จะมีทั้งคลิปที่ นำบอนสีมาแบ่งปันจำหน่ายกันในราคาเบาๆนะครับ และก็เป็นคลิปที่ ให้ความรู้กันนะครับ แบ่งปันความรู้กัน แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้นำมาจำหน่ายนะครับ เป็นคลิปที่ให้เพื่อนๆได้ชมขั้นตอนการ แยกบอนสีออกจากกล่องนะครับ และนี่ก็เป็น ลูกไม้นะครับ ที่เป็นต้นแม่เขานะครับเนี่ยต้นนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ